ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกทีนะครับพบกับช่องตี้ติ๊กรถมือ2นะวันนี้นะครับเจอกันรอบนี้นะครับมีรถสวยๆเข้ามาให้ชมอีกหนึ่งคันนะครับวันนี้นะครับเป็นเจ้า TOYOTA นะครับ Vios นะครับ Gen 2นะครับปี 2010 นะครับตัวนี้ตัว E นะครับเดี๋ยวยังไงผมพาไปชมรอบคันก่อนนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีนี่นะครับเจ้า Vios นะครับเข้าใหม่1คันวันนี้เรียวๆเหมือนเดิมนะครับผมรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับสดๆร้อนๆ คันนี้ผมถ่ายให้ชมมันก่อนเลยนะครับบอกเลยว่าสภาพนะครับ แทบจะหาที่ติไม่ได้นะผมบอกเลยตัวนี้นะ ตำหนิแทบจะไม่มีนะครับผมรถโดยรวมสวยมากๆเลยนะครับผมสีขาวเดิมโรงงานนะครับผมตัวนี้ตัวหายากนะครับ ปี 2010 นะครับผมตัวนี้ตัว E นะตัวนี้ครับปีใหม่เลยนะครับผม รถวิ่ง 200,000 โลนะครับผม 200,000 นิดๆนะครับ ไม่เคยแก๊สนะครับบอกเลยครับไม่เคยแก๊ส รถสีนี่ผมตีให้ 95% ขึ้นนะครับสวยฉ่ำเงาทั้งคัน นะครับสีขาวเดิมๆจากโรงงานนะครับ แม็กสวยๆ ครับ นี่นะครับด้านนี้นะครับสวยๆเลยนะครับผมให้ชมอีกครั้งนะครับ สภาพสวยกิ๊บเลยนะครับผมบอกเลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ตัวนี้นะนี่ครับโดยรอบคันเลยนะผมให้ดูก่อนนะครับด้านขวาด้านซ้ายสวยหมดหน้าหลังนะครับ ตรงปกแน่นอนนะครับ อันนี้ ครับสวยๆเลยนี่ครับ ครับสวยๆเลยนะครับ โอเคครับ นี่นะครับภายในด้านนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ เบาะสวยๆเลยนะครับผมแผงประตูข้างสวยๆเลยนะครับนี่ครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกอย่างครับพวงมาลัยสวยกิ๊บเลยนะครับ คอนโซลสวยหมดนะครับเบาะสวยเลยนะครับ นี่ครับ แอร์หนาวนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับผมตัวนี้ นะครับ สวยมากๆนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ไปชมด้านท้ายกันนะ นี่นะครับ ด้านท้ายสวยๆเลยนะครับผม เบาะนะครับ สวยๆเลยนะครับกิ๊บๆเลยนะครับผมเบาะภายในอะไรสวยหมดนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับใครที่หาอยู่นะครับ พรมสวยนะครับพรมใหม่เลยนะครับผมแอร์หนาวเลยนะครับนี่ครับให้ชมมันก่อนเลยนะครับสวยๆเลย เบาะคอนโซลสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับเนี่ยครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังครับ ภายในนะครับผมให้ชมเลยนะครับ ว่าสวยมากๆ สวยจริงเลยครับ ไม่จกตาแน่นอนครับ เนี่ยครับเดิมๆสวยๆดำเงาฉ่ำนะครับ สีเหมือนซีดๆแต่ไม่ซีดนะมันเป็นแสงสะท้อนนะครับ ผมตัวนี้ตัวจริงดำเงาสวยเลยนะครับ ผม เบาะนี่สวยเลยนะครับ ผม ในกล้องนะครับ อาจจะมองเหมือนเป็นสีสะท้อนสีซีดๆนะครับ ตัวจริงไม่ซีดนะครับ เป็นสีนะครับดำ สวยเลยนะครับ ผมตัวนี้นะนี่ครับ มันเป็นแสงสะท้อนเฉยๆนะครับ ผมนี่ครับ ผมนะครับ ตรงรุ่นเกียร์ออโต้นะครับคอนโซลสวยมากๆนะครับ เนี่ยครับ คอนโซลสวยเลย นะครับ ตัวนี้นะผมให้ชมนะครับ คู่มือครบหมดนะครับ รถยังครบอยู่นะครับ คู่มือมีหมดทุกอย่างนะครับ นี่ครับ เกียร์สวยๆเลยนะครับ ผม สวยมากๆนะครับ นี่ครับคอนโซลกลางไม่มีแตกหักไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ พวงมาลัยนะครับ สวยมากนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ แทบจะไม่มีรอยไม่มีตำหนิเลยนะครับพวงมาลัยใหม่กริบเลยนะครับ ผม ตัวนี้นะ เนี่ยครับ สวยจริง ๆ ครับ รับประกันเลยนะครับ ว่าตรงปกแน่นอนครับ ใครที่พลาดคันที่แล้วนะ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ปี 2010 ด้วยนะครับ ตัวใหม่นะครับ เพดานนะครับฝ้าสวยๆเลยนะครับ ใสสะอาดเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวชมด้านท้ายต่อนะครับ ผมว่าสภาพเป็นยังไงนะ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลย ภายในสะอาดสะอาดเลยนะครับ เนี่ยครับ แสงสะท้อนนะครับ ตัวจริงเบาะดำเงาเลยครับดำสวยเลยนะครับ ผม แสงสะท้อนอาจจะดูเหมือนซีดนะครับ แต่จริง ๆ ไม่ซีดนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเบาะเดิมสวยๆเลยใหม่ ๆ เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องโอเคครับ มาดูนะครับ ห้องเครื่องกันนะครับสวยๆเลยนะครับ ผม เนี่ยครับฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ สวยๆเลยกิ๊บๆเลยนะครับ เครื่องเดิมๆแห้งๆนะครับ ผมตัวนี้นะนี่ครับได้เดิมเลยนะครับ เบ้าชงเบ้าโช้คเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบเดิมหมดนะครับ ตัวนี้นะนี่ครับ สวยๆเลยนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ ผม ไม่มีเยิ้มนะครับ ผม บล็อกเดิมนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส นี่ครับซอกเดิมอะไรเดิมหมดทุกอย่างนะครับ ตัวนี้นะ นี่ครับสวยๆเลย นะครับให้ดูเดิมๆเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ เครื่องใสสะอาดมากเลยนะครับ ผมวิ่งน้อยด้วยนะครับ ตัวนี้ นะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ รับประกันเลยนะครับ ผมถ้ามีเจอคืนรถได้ทันทีนะครับ ผม นี่ครับ เครื่องนิ่งๆนะครับ รอบนิ่งๆเลยนะครับ ผมสวยๆเลยนะครับ คันนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับหรือไปชมด้านท้ายต่อนะครับ นี่นะครับ ด้านท้ายนะครับสวยๆเลยนะครับ ให้ชมมันก่อนนะครับ ท้ายเดิมๆนะครับ บางๆเบาๆนะครับ ผมนี่ครับ ภายในสวยมากนะครับกริบเลย นี่ครับ ให้ภาพบรรยายเอานะครับ ผม ภายในกุเดิมหมดนะครับ นี่ครับท้ายเดิมๆนะครับผม เดิมทุกอย่างนะครับสวยมากๆนี่ครับท้ายเดิมๆเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ ดูกันนะครับว่าด้านท้ายเป็นไงนะครับนี่ครับ แผงเดิมนะครับนี่ครับ แผ่นไม้เดิมจากโรงงานป้ายแดงอยู่ครบนะครับ แผ่นยางอะไรอยู่ครบนะตัวนี้นะครับเปิดให้ชมเลยนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ ยางอะไหล่นี่แทบไม่ลงพื้นนะครับไม่เคยลงพื้นนะตัวนี้นะครับ กล่องเครื่องมืออยู่ครบถาดอยู่ครบหมดนะครับไม่เคยแก๊สนะครับนี่ครับ แม่ลงแม่แรงนะครับแจขันอยู่ครบไม้แผ่นกระดานจากป้ายแดงอยู่ครบหมดอาร์คเดิมโรงงานนะครับผมบอกเลยว่าอยู่ครบสวยใสมากนะครับ ตัวนี้นี่ครับ สวยเลยนะครับผมสภาพกริบมากนะครับย้ำนะครับไม่เคยแก๊ส โอเคครับก็เนี่ยนะครับผมพามาชมนะครับภายในเลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าภายในคันนี้นะครับสวยมากนะครับน้องๆนี่ผมบอกเลยเหมือนน้องๆป้ายแดงเลยนะคอนโซลนี่สวยกริบเลยนะครับไม่มีแตกหักนะครับเป็นปี 2010 นี่จะเป็นคอนโซล two-tone นะครับดำบรอนซ์นะครับตัวนี้นะครับไมล์นะครับวิ่งแค่ 220,000 นะครับผมตัวนี้แท้นะครับผมย้ำเลยว่าแท้นะครับตัวนี้นะครับผมมาให้ชมกันนะครับกระจกนะ ด้านซ้ายเนี่ยครับ หน้าหลังขึ้นลง smooth สวยเลยนะครับผมด้านขวาเนี่ยครับ ขึ้นลงสวยเลยนะครับเนี่ยครับปกติทุกอย่าง กระจกนะครับเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับเนี่ยครับสมบูรณ์ทุกอย่างเลยนุ่มนวลมากนะครับใช้งานดีมากนะครับทุกอย่างสมบูรณ์หมดทุกอย่างเลยนะครับตัวนี้นะครับกระจกข้างปรับไฟฟ้า ครบหมดนะ เกียร์เนี่ยนะครับผมให้ลองเกียร์ก่อนเลยนะสตาร์ทปุ๊บใส่เกียร์ รถเคลื่อนตัวได้เลยนะครับไม่มีการรอรอบรอร้อนนะไปได้เลยนะครับเดินหน้านะครับเนี่ยครับไปได้เลยนะครับทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับ ระบบแอร์หนาวผมบอกเลยแอร์เย็นเจี๊ยบเย็นเย็นมากเลยนะผมบอกเลยว่าหนาวเลยนะครับตัวนี้นะครับ ระบบเครื่องเสียงใช้งานได้ครบนะผมเปิดให้ฟังนะครับ เนี่ยนะครับ ปิดไว้ก่อนปกติใช้งานได้ครบไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับ เนี่ยครับระบบไฟทุกอย่างนะครับสมบูรณ์หมดนะครับไฟส่องแผนที่ครบสว่างมากนะครับสวยเลยนะครับทุกอย่างสมบูรณ์ บนหลังคานะครับเพดานนะสวยใสเลยนะครับไม่มีคราบสกปรกอะไรให้กวนใจเลยครับมีแค่ รอยเจ้าของเดิมนะครับเจิมไปเจิมที่วัดมานะครับนี่ครับโอเคมีแค่นี้ที่เหลือสวยเลยนะครับผมด้านบนนะครับโอเค ผมจะพาไปขับดูนะครับว่าระบบการขับเป็นยังไงนะครับช่วงลงช่วงล่างอ่ะไปเลยครับ ลองดูนะครับนี่ครับ ใส่เกียร์รถไปได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับ ถือว่ารถนุ่มนวลมากๆขับดีมากๆนะครับอัตราเร่งดีเลย โอเคครับเนี่ยครับผมพาออกมาขับถนนใหญ่นะครับเดี๋ยวออกไปเลยนะครับวิ่งเลยว่าเป็นยังไง การเร่งนะครับอัตราเร่งถือว่าดีดีมากเลยนะครับเพราะว่าผมย้ำเลยว่าอัตราเร่งนี่ถือว่าสมบูรณ์ smooth มากนะน้องๆรถใหม่เลยนะครับอัตราเร่งไม่มีการอืดนะเหยียบปุ๊บรถเคลื่อนตัวพุ่งได้ดีเลยนะครับระบบเกียร์นะครับเปลี่ยนปกตินะครับไม่มีรอนะครับไม่มีกระตุกนะครับ นุ่ม เครื่องยนต์นุ่ม smooth แน่นอนครับเนี่ยครับช่วงล่างนุ่มเลยนะครับผมโช้คเชิร์กนุ่มเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานิ่มไม่มีดังนะครับคันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับรถคันนี้นะผมขับให้ test ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ100กว่ากิโลนะครับผม ผ่านแน่นอนครับรถทุกคันนะครับที่ผมนะครับเอามาขายผม test วิ่งทางไกลยาวๆให้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปชมกันท้ายคลิปอีกทีนะสรุปอีกทีนะครับโอเคครับขอบคุณครับผมโอเคครับก็ทั้งหมดนะครับเป็นเจ้า Vios นะครับ 1.5 E นะครับปี 2010 นะครับตัว E นะ ตัวนี้นะครับเป็นเจ้า Vios รถไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับผมย้ำนะครับว่าไม่เคยติดแก๊ส รถคันนี้นะครับผมสีสวยมากนะครับผมตีสีนี้ให้ 95% ทั้งคันสีเดิมเงาจากโรงงานสวยๆเลยนะครับแทบจะไม่ได้ทำสีสักชิ้นเลยนะผมดูแล้วนะครับรถคันนี้แทบจะได้เดิมทุกอย่างนะครับผม ภายในเดิมสวยเลยนะครับเบาะภายในใหม่มากนะครับตัวนี้นะเอกสารนะครับภาษียังไม่หมดนะครับปี 67 นะครับผมภาษีนะเอกสารเล่มโอนครบหมดทุกอย่างนะครับตัวนี้ ช่วงล่างก็ดีนะครับเครื่องเกียร์ดีไม่มีรอทุกอย่างสมบูรณ์หมดทุกอย่างเลยล้อแม็กยางสวยหมดนะครับผมตัวนี้ไม่เคยติดแก๊ส คันนี้นะผมเปิดราคาไว้นะครับแค่ 155,000 บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจมาเอาได้เลยนะครับหรือให้ผมบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมมีบริการจัดส่งให้ย้ำนะครับว่าปี 2010 ตัวนี้นะครับ 2010 นะครับเป็นปีใหม่นะครับรถใหม่ๆเลยนะครับผมแต่ราคานี่ผมบอกเลยว่าราคา จับต้องได้แน่นอนครับราคานี้ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับโอเคผมฝากไว้ด้วยนะครับ 0800733492 เบอร์เดิมโทรมาได้ 24 ชั่วโมงมีบริการจัดส่งเหมือนเดิม ใครที่พลาดกันที่แล้วผมบอกเลยว่าคันนี้เพิ่มอีกนิดเดียวแต่ได้ปีใหม่ สภาพดีมากผมบอกเลยสวยกิ๊บเลยโอเคครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ